สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องความเคลื่อนไหวลิซ่ากับมิตรภาพ เก้าเจ็ด ไลน์ ดินเนอร์ส่งท้ายปี พร้อมอัปเดตความฮอตร้อนแรง ต้อนรับปีใหม่ ทุบสถิติต่อเนื่อง สามารถมีผู้ติดตามผ่าน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านคนแล้ว เรียกได้ว่าระดับความร้อนแรงนับวันก็ยิ่งได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลง สำหรับลลิษามโนบาล หรือลิซ่า หนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK ซึ่งแน่นอนว่าเป็นนักร้องสาวที่มีอิทธิพลในโลกโซเชียลตัวจริงอย่างไม่มีข้อสงสัย เพราะนอกจากจะทำลายสถิติในหลายๆเรื่องแล้ว บน อินสตาแกรม ลิซ่า อีกหนึ่งแพลตฟอร์มดัชนีชี้วัดความแรง ที่เห็นชัดมากๆของเหล่าคนดังก็ปังไม่ไหว ล่าสุด สอง มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ก็สามารถมีผู้ติดตามพุ่งทะยานผ่าน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านคนไปเป็นที่เรียบร้อย ยังคงเป็นบุคคลที่มีผู้ติดตาม ไอ จี เยอะที่สุดในเกาหลี อีกทั้งยังขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สี่สิบสาม ของโลก โดยอันดับหนึ่งเป็นของสื่อสังคมออนไลน์ อินสตาแกรม และอันดับสองคือนักฟุตบอลชาวโปรตุเกส คริสเตียโน โรนัลโด ส่วนอันดับในไทยนั้น ลิซ่ายังคงครองตำแหน่งบุคคลที่มีผู้ติดตาม ไอ จี สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย โดยมีศิลปินหนุ่มแบมแบม กันพิมุกภูวกุลหรือแบมแบมก็อตเซเว่นได้อันดับสอง และนักแสดงสาวสวยหุ่นปังอย่างสาวใหม่ดาวิกาได้อันดับสามไปครอง สำหรับความเคลื่อนไหวโพสต์แรกของปี สองพันยี่สิบสอง ลิซ่าได้โพสต์ภาพสุดน่ารักคู่กับ Rosé หลังจากที่ทั้งสองคนนั้นควงกันไปกินโอมากาเสะร้านดังที่เกาหลี โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า Underfire เปิดเผยว่าเธอใช้ช่วงเวลาส่งท้ายปีเก่าอย่างไร ลิซ่าไม่เพียงแต่ได้พักผ่อนส่งท้ายปีด้วยการเพลิดเพลินกับอาหารจานหรูเท่านั้น แต่ยังได้ใช้เวลาช่วงวันหยุดพิเศษนี้ร่วมกับเพื่อนสนิทอย่าง Rosé อีกด้วย ลิซ่าบรรยายใต้ภาพชุดหนึ่งอย่างน่ารักเพื่อเฉลิมฉลองช่วงเวลานี้โดยเขียนบอกไว้ว่า อาหารค่ำมื้อสุดท้ายของปีนี้ที่น่ารักกับ Rosé เพื่อนสนิทของฉัน ก่อนที่เราจะอายุ ยี่สิบห้า ปี ในขณะเดียวกัน Rosé ก็ได้แสดงความคิดเห็นในโพสต์ ด้วยความคิดเห็นอันแสนหวานของเธอเอง ซึ่งเธอเขียนว่าเพื่อนรักของฉันสวัสดีปีใหม่ และนี่ค่ะก็เป็นโมเมนต์มิตรภาพของสองสาว ลิซ่า Rosé แบล็กพิงก์ พร้อมอัปเดตความฮอตปังของน้องลิซ่าบนแพลตฟอร์ม อินสตาแกรมต้อนรับปีใหม่ สุดท้ายนี้ แอดก็ขอให้สาวๆแบล็กพิงก์รวมถึงแฟนๆช่อง PAK DANG จงประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่ตั้งใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ